Apo Astro 75 ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาววันพฤหัสในเดือนมีนาคม 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Apo Astro 75 ดูดวงชะตาไพ่ยิปซี การดูดวงชะตาไพ่ยิปซีเป็นการดูดวงรวมๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงของผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าไหนดีอันไหนใช่ก็เก็บไว้ใช้เป็นข้อเตือนใจเป็นกำลังใจนะคะ ไม่ดีไม่ใช่ก็ปล่อยผ่านไปนะคะ หากใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาค่ะ ตรงส่วนนี้ Apo Astro 75 ดูเป็นส่วนรวมให้กับคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ในเดือนมีนาคม 2564 ว่าเป็นอย่างไรนะคะ วันพฤหัสคะ คุณกำลังมีเรื่องหนักใจอะไรอยู่หรือเปล่าคะคุณหรือว่าคุณกำลังทำอะไรที่มัน สุ่มเสี่ยงอยู่หรือเปล่าคะต้องตั้งสติให้ดีนะคะ บางสิ่งบางอย่างปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้ว คุณวันพฤหัสคุณค่อยๆแก้นะคะ เหมือนมีปัญหาอะไรเข้ามารุมเร้าชีวิตของคุณ จนคุณมองไม่เห็นทางออกเลยนะคะ ทั้งๆที่คุณมีทางออก แต่ปัญหามันมาเยอะจนทำให้คุณวันพฤหัสบางคนรู้สึกว่า เอ๊ะ ปัญหามันถาโถม มันไม่ไหวจะสู้แล้ว อยากจะหนีเหลือเกิน แต่คุณตั้งหลักให้ดีนะคะ ถ้าคุณทำสิ่งดีไว้ สิ่งดีจะตอบแทนคุณ แต่ถ้าคุณทำสิ่งไม่ดี คุณทำสิ่งอะไรที่มันสุ่มเสี่ยง ต่อบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลั้ง ก็อาจจะได้รับผลกรรมนั้นนะคะ คุณต้องตั้งสติให้ดีนะคะ เพราะว่าความยุติธรรมอ่ะ มันเกิดขึ้นกับทุกคนเสมอนะคะ ถ้าคุณทำดีได้ดี คุณก็ได้ดี ทำชั่ว คุณก็ต้องมีผลลัพธ์นั้น เพราะฉะนั้นคุณชาวพฤหัส คุณปกติแล้วคุณเป็นคนมีความยุติธรรม แล้วก็คุณมีศีลธรรมอันดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณจะตั้งหลักให้ดี และคุณจะตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีต่อไปได้ค่ะ เมื่อคุณตั้งหลักได้นะคะ คนวันพฤหัส คุณจะได้รับสิ่งตอบแทนที่ดีค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าคุณจะมีโชค มีความสำเร็จ คุณจะสบาย คุณจะอุ่นใจ คุณจะไม่ต้องหนีปัญหาอย่างนี้ต่อไปแล้วค่ะ คุณจะได้พักผ่อนอย่างสบาย คุณจะเป็นคนมีความสุขความสำเร็จ หน้าที่การงานก็จะดีในเดือนมีนาเนี้ย คุณจะสบายใจขึ้นถ้าคุณแก้ปัญหาได้ คุณไม่ทำอะไรสิ่งที่ผิด คุณจะได้รับความสำเร็จค่ะ คุณจะเป็นคนที่มีเงิน คุณจะเป็นคนที่มีหน้าที่ที่ดี คุณจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณก้าวสู่ความสำเร็จได้ แต่ถ้าสำหรับใครบางคนที่ทำผิดอยู่ หรือว่ามีอะไรที่แอบซ่อนเร้นอยู่ คุณก็ต้องระวังนะคะ ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นเสมอ และอาจจะมีการถูกทำให้เปิดเผยความจริงอะไรบางอย่างหรือเปล่า คนพฤหัสต้องตั้งสติดีๆนะคะ ถ้าอันไหนที่คุยได้เจรจาได้ เป็นการเข้าใจผิดกันก็แก้ไขคุยกันก่อนนะคะ ความยุติธรรมมันมีเสมอค่ะ คุณจะตัดสินใจได้ว่าคุณควรจะทำอะไร เพราะฉะนั้นคุณตั้งสติดีนะคะ คนวันพฤหัสเป็นคนฉลาดอยู่แล้วค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีทางออกนะคะ คุณค่อยๆหันดูรอบๆตัวคุณ มีสิ่งดีรอคุณอยู่ ปัญหาอุปสรรค ปัญหาเยอะค่ะ ปัญหาเยอะจนคุณไม่รู้จะคว้าหรือจะหยิบจับอันไหนมาทำก่อนเลย แน่นอนค่ะ เดือนมีนาคุณจะมีปัญหาอยู่บ้างนะคะ คนพฤหัส แต่ว่าคุณก็แก้ได้ค่ะ อันไหนที่มันแก้ไม่ได้ก็ปล่อยไปค่ะ เริ่มต้นใหม่ทำในสิ่งที่มีอยู่ มองในสิ่งที่มีและแก้สิ่งนั้นให้สำเร็จ และค่อยๆมองทางออกหันดูรอบๆตัว คุณจะพบทางออกค่ะ และคุณจะรู้ว่าโลกนี้มันมีความยุติธรรมอยู่จริงค่ะ คนพฤหัสคุณต้องตั้งสตินิดนึงว่าเฮ้ยอย่าคิดอะไรที่แบบเฮ้ยทำไมเป็นแบบนั้นแบบนี้ หรือว่ารู้สึกเฮ้ยมันไม่ยุติธรรมกับเราเลยแบบนี้ เราอาจจะทำสิ่งนั้นไว้ แต่ว่าเราไม่ได้มองถึงสิ่งนั้นจนกลายเป็นว่ามัน การตัดสินแบบนี้มันไม่ยุติธรรมกับเรา แต่กรรมมันให้ผลไม่ผิดตัวนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เพราะฉะนั้นตั้งมั่นอยู่ในความดีค่ะ และเมื่อคุณตั้งมั่นอยู่ในความดี ความสำเร็จก็จะมาหาคุณค่ะ คุณจะได้รับความสุขเงินทอง ความสุขสบายคุณก็มีค่ะ หน้าที่ชื่อเสียงเกียรติยศเดือนมีนามันมีความสำเร็จให้คุณอยู่ค่ะ แต่คุณต้องตั้งสติ ค่อยๆแก้ไขปัญหา อย่าหนีปัญหา มองอุปสรรคทั้งหลายว่าเป็นเรื่องปกติของชีวิต และคุณจะค่อยๆแก้มันได้ และคุณก็จะแก้มันอย่างสำเร็จด้วยค่ะ คนวันพฤหัส คุณเป็นคนเก่งค่ะ คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ ถ้าทำบุญนะคะ อยากให้คนวันพฤหัสไปทำบุญสังฆทานค่ะ ทำบุญสังฆทานถวายเป็นไตรพระไตรจีวรก็ดีนะคะ อุทิศหรือไม่ก็เป็นเจ้าภาพงานบวชก็ได้นะคะ ถ้าทำไม่ได้ ก็ทำอะไรง่ายๆโดยการสวดมนต์ภาวนาก็ได้ค่ะ หรืออะไรที่คุณรู้สึกทำแล้วสบายใจค่ะ ที่มันเป็นบุญน่ะ ก็ทำเถอะค่ะ มันจะได้มี โอกาสเปิดกว้างทำให้คุณมีเปิดทางแห่งทางออกให้คุณความทุกข์มันจะได้ขจัดออกไปบ้างนะคะ ขอให้คุณลองตั้งสติแล้วมองดูค่ะ ว่าคุณสามารถทำอะไรได้ ถ้าทำบุญได้ก็ทำ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทำจิตใจสบายแล้วคิดดีกับทุกๆคนแค่นี้ก็เป็นบุญแล้วค่ะ ขอให้คุณวันพฤหัสทุกคนตั้งสตินะคะ แล้วก็ปัญหาทุกอย่างจะแก้ได้ แล้วคุณจะได้รับความสำเร็จ จะมีเงินเข้ามาในที่สุดค่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ คนวันพฤหัส ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ช่อง Apo Astro 75 แล้วก็ถ้าใครอยากดูส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาค่ะ ทักทายนัดวันกันนะคะ การดูตรงนี้เป็นการดูโดยรวม เพราะฉะนั้นไม่ได้เจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง ถ้าไม่ตรงกับใครก็หรือไม่ใช่ของใครก็ปล่อยผ่านไป ถ้าใช่ก็เก็บไว้เป็นกำลังใจให้ตัวเองนะคะ ขอให้คนวันพฤหัสทุกคนจงตั้งสติยึดมั่นในความดี สิ่งดีงามนั้นจะกลับมาหาคุณ ขอให้คนวันพฤหัสโชคดีและติดตามช่อง Apo Astro 75 ต่อไปนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ ชาววันพฤหัส